วันนี้ก็พบกับผม Tiger zaza Game D Channel นะครับ
หรือเปล่าครับ
เราก็มาอยู่กันใน map เช่นเคยครับ ใน map ไออ้าว คุณโดดลงไปทำไมอะ
ตามบ้านผม
ใน map ไออะไรวะ โอ้ยมัน lag ผมตกเลยครับ ตายเลย
เชื่อยังเชื่อยังคุณเชื่อยังคุณเชื่อยัง
นะ ใน map ที่มีชื่อว่า Skyblock ครับ ใน map นี้เดี๋ยว เราเข้าไปที่สีนี้ สีนี้เข้าไปยังวะยังนะ
อีเข้าแล้วไอ้ไอ้กองมันเข้าไปแล้วให้คุณคุณคุณแชมป์มันเข้าไปแล้ว
ก็ใน map พวกนี้จะเล่นสองคนตลอดครับ เพราะมันต้องแข่งกันนะใช่ไหมใครมาอัดบล็อกไว้เนี่ย
ก็บอกว่าคุณแชมป์มา
คุณไปทางอื่นครับ คุณไม่ต้องตามมาครับ
โอ้โหมึง
มันมีการแข่งกันนะ
คุณคุณไปแล้วทุกเกาะไม่ใช่เหรอคุณไปคุณไปแล้วทุกเกาะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะตามฆ่าคุณครับ เราเก็บของเข้ามาให้หมดเลย
ไม่
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วบิ๊กพอแล้ว ผมพอแล้วผมพอแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่อะไรกันเลย
ไม
ผม่ไปทางนี้ครับ คุณไปทางอื่นนะครับ ไม่ต้องตามมาหรอก
เอาก็บอกว่าคุณ
เราจะแข่งกันนะครับ ใครจะไปถึงข้างล่างก่อนกันอะก็แค่นั้น
คิดดูครับมันเอาของไปหมดครับคุณคิดดูครับคุณผู้ชม
ผมมีของมากมาย <laughs> ตอนนี้
คุณคิดดูครับมันเอาของไปหมดเลยครับ
อย่าถมน้ำนะเว้ย อย่าถมน้ำนะเว้ยมันไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ย พูดอย่างว่าอะไรคุณพูดเปิดฉากอย่างเนี้ย
ผม
พูดเริ่มต้นอย่างเนี้ยโอ้โห
เออลงมาตรงๆน้ำเลยครับ อ่ะมีต้นไม้ด้วย
ดูของดูของมันครับโอ้โหมันเหลือไว้ให้ผมดีใจจัง
งั้นผมขอดินก่อนครับ ตอนนี้ต้องการดิน
ดูดูมันไม่ดีครับมันทำอะไรกับผมไว้
เราต้องการดินต่อไปด้านล่างกันแล้ว
สองตัว
เราจะต่อไปด้านล่าง แหม อาจจะได้ยินเสียงรบกวนครับ เพราะวันนี้ผมแคสอยู่โรงเรียนฮะ
ไม่มีครับ
ช่วงตอนเที่ยงเที่ยงฝนตกหนัก โอ้ น่าเบื่อ ฝนตก
นะครับคุณแฮกเกอร์จ้าไปจ้า
อะไรวะนั่น
แฮกเกอร์
อย่าตกนะครับ
เอาครับ ผมบ้าอีกแล้วครับเอาละครับผมไปแล้วครับเกาะนี้น่าอยู่ครับไปแล้วครับเฮ้ยเสียงอะไรคุณครับคุณอยู่สีไหน
คุณอย่าตายบ่อยครับ ผมมันผมแหลกครับ ขอร้องนะครับ
อืมเออคุณ อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย กูตายแล้ว
คุณอย่ามาเกาะกับผมนะครับ เพราะว่าว้าผมอยู่สีแดงครับ
ตายอีกแล้ว ตายแล้ว ผมตายแล้วครับคุณผู้ชม
ด้านล่างผมต่อไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว คุณเป็นเหี้ยอะไรครับ คือจะไม่ใช่ห้าพาร์ทหรอกผมว่าเนี่ย ถ้ามันถ้าผมเข้าไปก่อนเมื่อไหร่คือจบเลยครับ
โอ้ my god ก่อนนี้มันคนไป
ผมต้องเข้าไปก่อนให้ได้ครับ เกมนี้จะจบอย่างเร็วที่สุด เพราะมีซีรีส์ใหม่ต่อมาอีกครับ
นี่อะไรอ่ะ
ซีรีส์ใหม่ต้องต่อมาอีก
นี่วิธีการเอาของของผมนะ แต่ตามมานะ
โอ้
คุณไทเกอร์ครับดูไหมครับผมผมกำลังไปเอาอะไร เฮ้ยกายกายเรียบร้อยครับได้แล้วครับของครับโอ้โห
คุณนี่เหี้ยมากครับ
คุณไทเกอร์ซาซาดูเรียบอะไรครับ
ก็แล้วแต่คุณสิครับ
เอาไว้โยนโยนเล่นครับ
อีทำไมผมไม่มีเหมือนเขา ผมต้องเดินวนอย่างนี้หลายรอบครับ หลายรอบมากๆเลยตอนนี้
จากนั้นผมก็ต้องลงไปในแม่น้ำ
ผมจะรีบไปนะ ผมไม่รอใครแล้วฮะตอนนี้ คุณอย่าตายบ่อยนะ ผมแหลกครับ ขอร้องอะ
เอ้าก็มันขึ้นมายากทำให้ให้ได้ทำไงได้ มันขึ้นยากครับ
ทำไมช่างมันเสียงดังจังวะ
ไม่ใช่ช่างครับ
ผมก็จะถึงกล่องครับ
เรียกว่าช่าง
ผม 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 ผมก็จะถึงกล่องแล้วครับ
คุณดูมันนี่ครับ ตกอย่างเดียวครับตายอย่างเดียวครับ
ผมถึงกล่องแล้ว ผมถึงกล่องแล้ว
เจออะไรครับ
ผม โอ้โห เจอเหมือนคุณเป๊ะๆเลยครับ แล้วเราก็เก็บเอาไว้หมด เอาไว้โยนใส่คนที่มันกำเมิกกำหามาเรา นะ
แล้วคุณก็ต้องโดดไปตายเหมือนเดิม มันขึ้นยาก
โดดตายก็แล้วแต่สิครับ แล้วก็ใส่ชุดไปเลย เรามีชุดใส่แล้วเนี่ย
ชุดพังง่ายนะจะบอกให้ เดี๋ยวขอตักน้ำก่อน ถ้าคุณเดินมาคุณตกรูผมไม่ว่านะ เอาเอาแค่กล่องเดียวพอนะครับ
เกือบตาย
ผมก็จะต่อบล็อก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 ไป
เกือบตายเลย
เรียบร้อยครับ ดูดูดิครับมันไม่เหลือลาวาไว้ให้สักนิดเลยครับ นี่ผมต้องไปตกตักเอาลาวา อีกแล้วนี่ ผมขอไปตายก่อนแล้วกัน
ผมจะไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ
ดูครับ
ผมได้ยินเสียงชุดคุณทำไมคุณเข้าตายบ่อยยังเลยผมแหลกครับเดี๋ยวผมจะ
มันไม่มีลาวาให้นะ
เดี๋ยวคุณจะตบคุณให้ร่วงเลยครับเนี่ย
มันไม่มีลาวาให้อะทำไงเนี่ย
มันล่อมันมันเจ็บลำโพงลำโพงเลยอายละ มันละโอ้ไม่นั่งใจของกูจะห้องจีก็เรียกทอง ทำไมแล้วงานนั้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 น
โอ้เด็ก